สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ชอ๋องเซียนเต็ง วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นแมนยูพบอาร์เซนอล คู่ที่สองจะเป็นอตาลันตาพบโรม่า และคู่สุดท้ายจะเป็นมงปาริเยพบโมนาโก ก่อนที่จะมาดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางโค้ชมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มโค้ชบอกกันยับยับ หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท โอ เอ็น จี เก้าแปด คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือ คู่ระหว่างแมนยูพบอาร์เซนอล ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า แมนยูแข่ง สามสิบห้า นัดชนะ สิบหก เสมอ หก แพ้ สิบสาม อยู่อันดับที่ แปด ของตาราง ส่วนทางด้านอาร์เซนอลแข่ง สามสิบหก นัดชนะ ยี่สิบหก เสมอ ห้า แพ้ ห้า อยู่อันดับที่สองของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางเจ้าบ้านแมนยูที่ได้เปรียบที่ได้ลงเล่นในบ้าน จะอาศัยเสียงเชียร์เปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านแมนยูที่เป็นฝ่ายชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง ห้า ต่ำ ห้า ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากแมนยูแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ หก แพ้ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำ หนึ่ง ส่วนทางด้านอาร์เซนอลแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สอง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านแมนยูแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง ห้า ต่ำ หนึ่ง ส่วนทางด้านอาร์เซนอลแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล ห้า ครั้งแพ้ หนึ่ง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง เสมอ หนึ่ง ต่ำ สาม และต่อไปเรามาดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากแมนยูจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านอาร์เซนอลจะมาในแผน สี่ สาม สาม จากสถิติผลการแข่งขัน ห้า นัดหลังสุดนั้น เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านแมนยูที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าแมนยูจะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านแมนยูมีผู้เล่นบาดเจ็บ สิบสอง คน ส่วนทางด้านอาร์เซนอลมีผู้เล่นบาดเจ็บ หนึ่ง คน ผลสกอร์ที่คาดแมนยูเปิดบ้านเอาชนะ สามต่อสอง มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างอตาลันตาพบโรม่า ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า อตาลันตาแข่ง สามสิบสี่ นัด ชนะ สิบแปด เสมอ หก แพ้ สิบ อยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง ส่วนทางด้านโรม่าแข่ง สามสิบห้า นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ เก้า แพ้ เก้า อยู่อันดับที่ หก ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองมาทางฝั่งเจ้าบ้านอตาลันตาที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านอตาลันตาที่เป็นฝ่ายชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สี่ ต่ำ หก ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากอตาลันตาแข่งสิบนัดหลังสุดชนะหกเสมอสองแพ้สอง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสอง ส่วนทางด้านโรม่าแข่งสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสี่แพ้สอง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสอง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านอตาลันตาแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสามครั้งแพ้สาม โดยแบ่งเป็นสกอร์สูงสี่เสมอหนึ่งต่ำหนึ่ง ส่วนทางด้านโรม่าแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสามครั้งเสมอหนึ่งแพ้สอง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูงสองเสมอหนึ่งต่ำสอง และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากอตาลันตาจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วนทางด้านโรม่าจะมาในแผน สี่ สาม สาม จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอตาลันตาที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าอตาลันตาจะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านอตาลันตามีผู้เล่นบาดเจ็บสี่คน ส่วนทางด้านโรม่ามีผู้เล่นบาดเจ็บหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาดอตาลันตาเปิดบ้านเอาชนะสองต่อศูนย์ มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างมองปาริเยพบโมนาโก ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า มองปาริเยแข่ง สามสิบสอง นัดชนะ สิบ เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สิบเอ็ด อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง ส่วนทางด้านโมนาโกแข่ง สามสิบสอง นัดชนะ สิบแปด เสมอ เจ็ด แพ้ เจ็ด อยู่อันดับที่สองของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งทีมเยือนโมนาโกที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านมองปาริเยที่เป็นฝ่ายชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง หก ต่ำสี่ ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากมองปาริเยแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ส่วนทางด้านโมนาโกแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านมองปาริเยแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล สี่ ครั้งแพ้ สอง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสี่ ส่วนทางด้านโมนาโกแข่ง หก นัดหลังสุดชนะราคาบอล ห้า ครั้งแพ้ หนึ่ง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม ต่ำสาม และต่อไปเรามาดูกันต่อที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากมองปาริเยจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านโมนาโกจะมาในแผน สี่ สี่ สอง จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งทีมเยือนโมนาโกที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าโมนาโกจะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านมองปาริเยมีผู้เล่นบาดเจ็บสองคน ติดโทษแบนสามคน ส่วนทางด้านโมนาโกมีผู้เล่นบาดเจ็บสองคน ติดโทษแบนหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาดโมนาโกบุกไปเอาชนะศูนย์ต่อสอง ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามโค้ชแอดไลน์ตามโค้ชมาได้เลย ในกลุ่มของโค้ชมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อโค้ชมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย